DMC Motorhome คือหนึ่งในยานยนต์ที่กำลังเป็นกระแสในหมู่คนรักการเดินทางและการใช้ชีวิตแบบอิสระในยุคใหม่ความพิเศษของ Motorhome รุ่นนี้คือการผสมผสานระหว่างดีไซน์ที่ล้ำสมัยกับความสะดวกสบายที่ตอบโจทย์ผู้คนที่ต้องการบ้านเคลื่อนที่ที่ครบครันไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไกล การท่องเที่ยวแบบครอบครัวหรือแม้กระทั่งการทำงานนอกสถานที่ DMC Motor Home ถูกออกแบบมาเพื่อให้ทุกเส้นทางกลายเป็นบ้านที่อบอุ่นและมีความสุขเสมือนอยู่ในบ้านจริง,รงๆการเลือกใช้วัสดุที่มีคุณภาพสูงทำให้รถมีความทนทานและใช้งานได้ยาวนานอีกทั้งยังมีระบบความปลอดภัยที่ครบถ้วนตอบโจทย์ทั้งการขับขี่ในเมืองและการผจญภัยตามเส้นทางธรรมชาติ ดีไซน์ภายนอกของ DMC Motorhome มีความโดดเด่นในแบบที่สะกดทุกสายตาเส้นสายการออกแบบทันสมัยผสมผสานความแข็งแรงและความหรูหราเข้าด้วยกันไฟหน้าแบบ l e ดที่ให้ความสว่างชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืนกระจังหน้าและกันชนถูกออกแบบมาเพื่อเพิ่มความสปอร์ตและเสริมความเท่ให้กับภาพลักษณ์ของรถไม่เพียงเท่านี้ล้ออันลอยขนาดใหญ่ยังช่วยเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่และสร้างสเสน่ห์ในทุกมุมมอง ภายในห้องโดยสารของ DMC Motor Home ถูกจัดวางอย่างพิถีพิถันเพื่อให้ได้ทั้งความหรูหราและความสะดวกสบายเบาะนั่งที่ปรับระดับได้พร้อมวัสดุคุณภาพสูงทำให้การเดินทางยาวนานไม่รู้สึกเมื่อยล้าห้องครัวภายในรถถูกออกแบบให้ครบครันด้วยเตาไฟฟ้าอ่างล้างจานและตู้เย็นที่มีขนาดพอเหมาะสำหรับการเก็บวัตถุดิบในการปรุงอาหาร ห้องนั่งเล่นกว้างขวางเหมาะสำหรับการพักผ่อนหรือการสังสรรค์กับครอบครัวและเพื่อนฝูงโต๊ะกลางที่สามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานได้หลากหลายทำให้พื้นที่ใช้สอยภายในยืดหยุ่นตามความต้องการของผู้ใช้งานห้องนอนภายใน DMC Motor Home ถูกออกแบบอย่างใส่ใจในทุกรายละเอียด เตียงนอนขนาดใหญ่พร้อมที่นอนคุณภาพสูงให้ความสบายเสมือนนอนอยู่บ้านจริงมีตู้เก็บของและพื้นที่จัดเก็บสัมภาระที่เพียงพอสำหรับการเดินทางระยะยาวระบบไฟส่องสว่างภายในสามารถปรับความสว่างได้ตามบรรยากาศที่ต้องการและยังมีระบบปรับอากาศที่ทำให้ห้องเย็นสบายไม่ว่าจะอยู่ในสภาพอากาศแบบใด ด้านเทคโนโลยี DMC Motorhome มาพร้อมกับระบบควบคุมอัจฉริยะที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆทำให้ผู้ใช้งานสามารถสั่งงานระบบไฟฟ้าระบบเสียงและระบบความบันเทิงได้อย่างสะดวกสบายจอแสดงผลกลางขนาดใหญ่ที่รองรับการนำทาง GPS และการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตช่วยให้การเดินทางเต็มไปด้วยความมั่นใจและความบันเทิง สมรรถนะของเครื่องยนต์ DMC Motor Home ได้รับการออกแบบให้รองรับทุกสภาพถนนเครื่องยนต์กำลังสูงช่วยให้การขับขี่รับรื่นแม้ในเส้นทางที่ยากลำบากระบบเกียร์อัตโนมัติที่ตอบสนองรวดเร็วและระบบช่วงล่างที่แข็งแรงช่วยเพิ่มความมั่นใจในทุกการขับขี่อีกทั้งยังมีระบบเบรก ABS และระบบควบคุมเสถียรภาพที่ทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกปลอดภัยตลอดเวลา ในแง่ขององค์การใช้พลังงาน DMC Motorhome ยังถูกออกแบบมาให้มีประสิทธิภาพสูงและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเทคโนโลยีการเผาไหม้ที่ทันสมัยช่วยลดการปล่อยมลพิษและประหยัดเชื้อเพลิงเหมาะสำหรับผู้ที่ใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อมและต้องการลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางระยะยาวอีกหนึ่งจุดเด่นที่ทำให้ DMC Motorhome แตกต่างคือการออกแบบที่รองรับการใช้ชีวิตทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปแคมปิง้งการท่องเที่ยวตามภูเขาทะเลหรือแม้แต่การเดินทางในเมืองก็สามารถใช้งานได้สะดวกสบายผู้ใช้งานสามารถจอดพักในจุดที่ต้องการและใช้